กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนหรือว่าสิเป็น เอฟ ซี ไทยหรือว่าสิเป็น เอฟ ซี ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจันทร์ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยลุงจันทร์ได้มาบ้านน้องอุทัยอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ลุงจันทร์กำลังเดินอยู่เลินบ้านของน้องอุทัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยได้ยินข่าวว่าสร้างสิมา โบกเฮือนของน้องอุทัยเนาะลุงจันทร์ก็ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาส้มนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย ทางลุงจันทร์ก็ได้ซื้อ น้ำเขียวกับน้ำแดงพ่อแม่พี่น้องก็ไปผากทางไอายสร้างพุ่นเนาะ โดยเดชกำลังฮ้อนๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย ตอนนี้ลุงจันทร์ก็มาฮอดจอดถึงบ้านของน้องอุทัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดย เดชอบอู้เนาะ ก็ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่ซ่านหมอน้องเพิ่นเนาะ ได้ยินข่าวว่าสร้างสีมาโบกเฮือนของน้องอุทัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลุงจันทร์ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งชมกันเนาะ ก็ได้ซื้อน้ำแข็งเนาะพ่อแม่พี่น้องกับน้ำ แดงแล้วก็น้ำเขียวพ่อแม่พี่น้องเลยไปฝากทาง น้องอุทัยแล้วก็ทางสร้างเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดมาถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเด้อสร้าง
งอแล้ว
โอ้ยสบายดีเด้อสร้าง สบายดี อ่ามาสะบุเพื่อนเนาะมันนี้เนาะ โดยสายเดียวคือเก้าพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อ
อ่ะ
โอ
ไม่
้
เหงา
กินข้าวกับหยังนะ
แม่หมู
โอ้ แซ่บแล้วสะ
อืม
โอเคโอเค น้องไว้ใส่เนาะพ่อ
ไม่
โอ้ใน อ่ากินข้าวกินข้าวเช้าเหรอพ่อ
อืม
อืม ถอดเสื้อเลยกินข้าว
อืม
ฮ้อนบ่
อืม
บ่ได้ ไปหาหยังบ่มื้อนี้
บอก
อืม เนื้อไปขึ้นมาแง้วอีก
ไม่
โดย
เอาหมด
โดย
อืม
อ่าได้ซื้อน้ำแดงกับน้ำเขียวมาฝากเนาะ
เออ
โดย
ขอบใจ สบายดี
โดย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 สบายดีพ่อ
เออ
อ่าน้ำแข็งยังบ่มีบ่พ่อ น้ำแข็งน้ำกระติกนี่บ่มีบ่
บ่มี
บ่มีเนาะก็ใส่เลย กินน้ำเขียวได้สร้างเลย โดย เจ้าก็เอามาฝากร่วมๆกันเนาะ เบิดทุกคนเลยเพราะว่าในครอบครัวนี่เนาะกระทั่งสร้างกระทั่งพ่อนำเนาะ ทางน้องอุทัยพ่อแม่พี่น้องเลย
กินข้าวบ่
โอ้ตอนนี้ก็ กอยปูนอยู่พ่อแม่พี่น้อง เฮยังโบกว่านะ โอ้ โบกเพื่อน โอ้โบกเพื่อนเนาะ อืม ห้องมืดแท้นี่ อันนี้ห้องน้องอุทัยยังเนาะ โอ้ โดยโดยห้องน้องอุทัยพ่อแม่พี่น้องก็มืด ทางสร้างเพิ่นกำลังเด้งมือโบกอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย โดย อ่าเต้ ห้องบักใหญ่เนาะ อันนี้ก็สิเป็น ห้องอย่างเนาะตัวนี้ นี่ก็สิเป็นห้องเก็บของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องอ่ะ ตอนนี้ทางไอ้สร้างมันก็กำลัง ผสมปูนอยู่พ่อแม่พี่น้องก็ ผสมทรายเนาะ ก็จะได้โบกห้องน้องอุทัยด้านในพุ่นพ่อแม่พี่น้องเลย เพราะว่าด้านในยังเหลืออีก ข้างหนึ่งเนาะ เหลืออีกล้านถึงหัวพ่อแม่พี่น้องก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ ก็โบกมื้อนี้น่าสิแล้วเนาะในห้องเนาะ
โดย
โอ้ พ่อแม่พี่น้องเลยทางด้านถึงหัวเนาะก็ยังบ่ทันได้โบกยังอีก ล้านหนึ่ง อีกแถว ข้างๆเนาะ ข้างหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องอีก ตอนนี้ก็มืดมืดพ่อแม่พี่น้องทางไงสร้างมันกำลัง โบกแล้วแล้วก็เอาไม้กวาดทำให้ เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ล้านข้างหรือสองข้างนี้ก็ โบกเสร็จแล้วเนาะก็เหลือแต่ ล้านถึงหัวกับล้านประตูออกพ่อแม่พี่น้องเลย ของของน้องอุทัยเนาะ โดย หรือว่าก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเนาะก็ยังแต่ โบกเนาะหรือว่าถึง ในเฮือนหรือนอก ผาลานเนาะก็ ยังบ่ทันได้เสร็จสิ้นเนาะแค่ ก่อแล้วซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเลยก็เทพื้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ทาง สร้างมันกำลังผสมปูนอยู่เนาะ ก็ ผสมปูนกับสีเดียวหน่อยนึงเพราะว่าโบกให้ละเอียดพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้ก็เฮือนของน้องอุทัยเนาะ โดยก็สิมาเบิ่งทางห้องนี้พ่อแม่พี่น้องก็มีอีกสองห้อง โอ้น่าสิเป็นห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ห้องน้ำก็ต่อกับห้อง อันนี้เลยเนาะใกล้ๆ ห้องครัวเนาะ อันนี้ก็น่าสิเป็นห้องอาบพ่อแม่พี่น้องเลย ห้องอาบน้ำเนาะ โดยนี่จะเป็นห้อง ส้วมเนาะพ่อแม่พี่น้องก็กำลังยังบ่ได้ตั้ง หัวส้วม แค่เอาท่อใส่ซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าก็ยังบ่ทันได้เสร็จเนาะ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องในห้องน้ำเนาะก็ยังบ่ทันได้ตั้งหัวส้วมเท่านั้นเนาะ ก็ยังบ่ทันได้สากพ่อแม่พี่น้องเลย ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมกันเนาะ ห้องน้ำอันนี้ห้องจะเป็นห้อง ห้องส้วมเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็จะเป็น ห้องตัวนี้เนาะก็จะเป็นห้องอาบน้ำพ่อแม่พี่น้องเลย บ่อนนี้เนาะก็สิเป็นห้องครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ช่องว่างนี่ก็สิได้เอา ตะข่ายหรือจะเอาลวด อีหยังมาใส่สักอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสีก็สนิทบ่ได้เนาะ ร้านนี้เนาะเพราะว่า ให้ปล่อยระบายควันไฟออกพ่อแม่พี่น้องเลยเวลาเราทำหุงข้าวทำอาหารเนาะควันไฟก็สิได้ออกไปในช่องนี้เนาะ โดย ทางอ้ายสร้างเพิ่นก็เตรียม จะเอา ปูนมาผสมเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิได้ ขึ้นสาบต่อพ่อแม่พี่น้องเลย ตอนนี้ท่อห้องน้ำเนาะก็มาใกล้แล้วแต่ก็ทัน ยังบ่ทันได้ลงพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่ายัง บ่ได้เนาะก็ยังบ่ได้เอาลงเนาะท่อห้องน้ำของน้องอุทัยพ่อแม่พี่น้อง ก็มีจำนวนอยู่หกท่อนเนาะ โดย อันนี้ก็ขุดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ก็ยังบ่ทันได้ ลงท่อพ่อแม่พี่น้องเลย ลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมกันเด้อพ่อแม่พี่อ่าอันนี้ร้านนี้เนาะก็สิเป็นในครัวของแม่แม่พี่น้องเลยอันนี้ก็สิเป็นในครัวของเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิก่อบ่สนิทเนาะก็สิได้ใส่ ไอ้ตานางหรือว่าอะไรสักอย่างพ่อแม่พี่น้องหรือว่าสิใส่ไม้ไปเนาะ โดย ก็ใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะก็ดีใจน้ำน้องอุทัยหลายพ่อแม่พี่น้องเลย โดย อันนี้ลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งส้มกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิ โดยสบายดีป้า โอ้ มากับไผป้า
มากับสบุญ
โอ้สาบุญ
มาแต่สวรรค์
โอ้ ไปสวรรค์เนาะทางแม่สาบุญบ้านนาพ่อแม่พี่น้องเลย เพิ่นมาแต่สวรรค์เพิ่นว่า โดย นี่ลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งส้มแล้วเนาะ ก็ คลิปลุงจันทร์ก็สิได้ จบลงเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเลย
ว่านี่มาแล้วเพิ่นสะไอ้เพิ่นเทพื้นอยู่
นี่ก็ทางกระสาบุญบ้านนาไว้พี่น้อง สบายดีเด้อสาบุญโดยสบายดี <laughs> หากนมา
เลย เล ยมาเพื่อนน้องไทยคนเดียวบ่
โอ้มาผู้เดียวล่ะ
มาคนเดียว
โดย สาบุญได้อค่ะมา
ครบทีมมันนี่
ครบทีมโอ้
เฉพาะในเฮือน
โนน้องกับมาน้ำ
แม่พาถ้าแม่ไปยื่นเอายาอยู่สวรรค์รถ้แวะมาหาน้องไทยเลยชิเมื่อเลยว่ะนี่
น้อง โอ โดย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 
อาสิกลับมาชงเพิ่นเอากลับมาอีกมันหนด
มันกะ
กลับไปกลับมาบ่มีเงินเติมน้ำมันรถ
<laughs> โดยโดยโดย
เลย
<laughs> ไปไปเอายาให้แม่บ่
แม่ไปเอายารถ
โอ้ อยู่ห้องหมอแขวงมันเนาะ
มันเฮาจำชื่อหัวว่าได้เป็นห้องหมอแบบเป็นคลินิก
โอคลินิก โอ
คล้ายๆว่ารักษาเกี่ยวกับเบาหวานโดยตรง
้ โอ้โดยโดยโดย
เลย
เอามาได้เนาะ
อาสาตามสบายเด้อ
โดยตามสบายกันสาบุญ <laughs> โดยนี่ก็สาบุญบ้านนาพ่อพี่น้องเลยบุญบ้านเฮาเองเนาะกับทางแม่น้องน้ำพิงนี่เอง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมกันนะเนาะ ก็ คลิปลุงจันทร์ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ กับทาง เอฟ ซี เนอะพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามช่องลุงจันทร์มาโดยตลอดเนาะ ลุงจันทร์ก็จะได้ ลำลาเพียงสำนี้เนาะก็จบมีอีกคลิปหน้าต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหรือกล่าวคำว่า สบายดี